อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างฟาร์มผึ้งนะครับ ก็จะมีจำพวกนี้นะครับ ก็เอาเราจะขึ้นหน้าจอไว้นะครับผม นี่ไงก็ประมาณนี้ อ่า และเราเราจะ craft เป็นรังผึ้งนี้ได้ยังไงนะครับ รังผึ้งเนี่ยเราสามารถ craft ได้จากไอ้นี่เลย แล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูนี่ ไอ้รังผึ้งเนี่ยเราสามารถหาได้จากสมมตินี่นะ สมมตินี่เป็นรังผึ้งนะครับผม ให้เราเนี่ยเอาแคมป์ไฟ เนี่ยมันเป็นรังผึ้งอย่างนี้ ให้เราเอาแคมป์ไฟนะครับมาตั้งไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอา กรรไกรนะครับมาคลิกขวามาเลย แล้วเราก็จะได้เจ้ารังผึ้งนี้มานะครับผมประมาณนี้เลย ก่อนอื่นเนี่ยให้เราขุดบล็อกนะครับเป็นอย่างนี้ ความกว้างที่เราต้องสร้างนะครับก็คือเก้าคูณแปดนะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็คือเก้าคูณแปดส่วนด้านในเนี่ยก็คือห้าคูณห้านะครับ เอาไว้ให้น้ำไหลนะครับผม นี่ อ่าตอนทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ให้เราเนี่ยขุดตรงนี้นะมันมันจะเป็นรูปตัว U อย่างนี้อ่าให้เราหาแง่งแง่งหนึ่งนะ ขุดไปสามบล็อกหนึ่งสองสาม นี่นะให้มันลงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราตกแต่งด้านข้างโดยการที่เราเปลี่ยนเป็นอันนี้หมดเลย อ่ะ ชึบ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  แล้วตรงนี้เนี่ยให้เราใส่เป็นกล่องนะฮะนี่กล่องเฮ้ย แล้วเราให้เราใส่ hopper นะใส่ กด shift แล้วก็คลิกขวาเข้าไปที่กล่องนะฮะ ประมาณนี้ให้ให้มันให้มัน มีแง่งออกมาอย่างนี้ไปฝั่งกล่อง เสร็จแล้วประมาณนี้ อ่าเราได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับอ่าพอเราวางอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับแล้วเราก็มาตรงนี้นี่ตรงนี้ให้เรานะเอาวางอันนี้ไว้ตรงนี้ ให้เราวางดิส dispenser นะหันมาฝั่งนี้ห้าอันนี่อย่างนี้เสร็จแล้วให้เราเอารังผึ้งนะมาวางไว้ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า แล้วตรงนี้เอาแล้วให้เราเอา observer เนี่ยวางไว้ข้างบนนี้นี่ข้างบนรังผึ้งตึบตึบตึบ ตึบ เฮ้ย นะมันหันขึ้นมาอย่างนี้ ชึบ ชึบอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยข้างหลังนี้ให้เราวางเป็นรังผึ้งนะ ให้เราเป็นมาเป็นในผึ้งบล็อกผึ้งนะไม่รู้ว่าคราฟไงก็เออใส่ไปเถอะ ต่อไปเนี่ยให้เราใส่ redstone redstone บนนี้ นี่เสร็จแล้วส่วนข้างๆนี้ให้เราวางเป็นในนี่นะไอ้ดอกไม้ นี่อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเราเราตรงนี้ข้างหลังนี้เนี่ยให้เราใส่เป็นในนี่นะ กรรไกรตัด ขนแกะ นี่ ให้ครบทุกอันนะครับผมนี่ก็จะได้ประมาณนี้แล้วให้เราเนี่ยตก และตอนนี้เนี่ยมันกลไกมันก็เสร็จเป็นได้ยังยังยังใส่น้ำก่อนอ่า น้ำมันก็จะไหลมาอย่างนี้นะมันจะเป็นจำทรงประมาณนี้ ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนี้เนี่ยผมก็จะตกแต่งขอเวลาตกแต่งสักครู่นะจ๊ะ อ่าแล้วแล้วก็เลยแค่อันสองอันจึ๊บจึ๊บนี่เราวางประมาณนี้นะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเราเราก็ทำเป็นช่องแบบว่าเปิดเปิดประตูเข้าไปได้นะ เราใส่ ดี โอ อาร์ ประตูอะไรดีนะประตูอะไรก็ได้นะอ่ะ เราใส่สีขาวเข้าไป แล้วผมวางประตูก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปึ๊บนี่อย่างนี้ อ่า แล้วตอนนี้เนี่ยต่อไปเราเราต้องล่อผึ้งนะฮะเดี๋ยวผมจะเสก Bee ผมจะเสกผึ้งออกมา จึ๊บสมมติสมมติมีผึ้งใช่ไหม อ่าแล้วเราก็ล่อเข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ล่อมันมา ตึ๊ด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 นะเราก็ล่อผึ้งมา ไหน ติดอะไรเนี่ยติดกระจกปะเนี่ยมันจะเบียดกันเข้าทำไมเนี่ย อืม อ่าสมมติเราล่อผึ้งเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ปิดกระจกปึ๊บปึ๊บปิดประตูตึ๊บ นะ ต่อไปเราก็ให้มันกินขนมชิงชิงนี่มันก็จะผสมพันธุ์กันแล้วรอมาสักสองตัวก็พอนะนี่มันก็จะมาอย่างนี้ใช่ปะ สมมุติเราเรามีผึ้งเยอะๆใช่ไหมมันก็จะแบบสมมุติเรามีผึ้งเยอะๆละ ตอนนี้รังเราใหญ่ละใหญ่เกินไปแล้วตอนนี้อ่า อ่ะ ไอ เนี่ยตอนนี้ผึ้งเราก็จะมีประมาณนี้แล้ว มันก็จะมาดมดอกไม้นะ แต่ว่าผึ้งผึ้งมันไม่ควรเยอะขนาดนี้นะมันก็จะดมดอกไม้ดมเสร็จอะไรเดี๋ยว hopper มันก็จะทำงานใช่ไหมทุกคนได้เสียงไหมแบบปุ๋งปุ๋งปุ๋งอะไรอย่างเงี้ย อ่าพอมันเสร็จปุ๊บมันก็จะถูกไหลมาที่นี่นะอ่ารอผึ้งผึ้งเข้าไปในรังใช่ไหม game mode spectator game mode creative นะผึ้งผึ้งมันก็จะเข้าไปในรังเอ้ย อ่ารักกันรักกันรักกัน ผึ้งมันก็จะเข้าไปในรังใช่ไหมครับทุกคนนี่มันจะเข้ามาในรังนี้ถ้ามันมีผึ้งถ้ามันได้รังผึ้งออกมาเนี่ยมันก็จะถูกตัดชึบแล้วมันก็จะตกลงมาข้างล่างนี้นะผม แล้วมันก็จะมาที่ มันจะผ่าน hopper ผ่าน hopper เสร็จมันก็ไปที่กล่องประมาณนี้ นี่ทุกคนมาไหลมาแล้วไหลมาแล้วนี่นี่นี่ เห็นไหมแบบได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไหลลงไปเลยนี่เห็นไหม นี่เราก็จะได้รังผึ้งประมาณนี้เลย เวลานานมากๆนะมันก็จะประมาณนี้เลยรังผึ้งเราก็เต็มหีบแล้วเราสามารถที่จะอันนี้ได้ด้วยนะถ้ามันเยอะเกินไปก็แบบ แบบว่า จำพวกแบบเพิ่มกล่องอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นอย่างนี้แล้วเราก็เพิ่มกล่องอย่างเงี้ยใช่ปะแบบนี้แล้วก็หันกล่องไปฝั่งนั้นแล้วเราก็ แล้วเราก็แบบใส่กล่องเพิ่มมาอีกอย่างเงี้ย ชึบ ชึบเนี่ย อ่า มัน มัน มันก็จะไหลออกมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ไง เรา เราก็เพิ่มทำอย่างนี้ให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ มันก็จะมีพื้นที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ เอาละครับ นี่ก็เป็นรังผึ้งนะครับ ที่เราสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปเนี่ยนี้เนี่ย เอ้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ